ดูสภาพดิแบบความภาคภูมิใจแม่งไม่เหลือแล้ว
Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ bybankchannel ครับ คือตอนนี้ผมกำลังเข้าสู่วิกฤตหนักมาก เพราะว่าคิดคอนเทนต์ในการทำ YouTube ไม่ออก สกุลก็ไม่ช่วยครับ ช่วงนี้นางติดที่จะทำแบรนด์เสื้อผ้ากลายเป็นวันนี้ผมโซโล่เดียวก็เลยต้องหาดูโอผมอีกหนึ่งคนก็ลองโทรหาน้องสักคนหนึ่งก่อน ผมจะโทรหาน้องโดไม่รู้ว่าตื่นหรือยังน้องโดนี่ปึ๊บผมเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงใช้รูปนี้นะ น่าจะเป็นผู้หญิงวาดให้แล้วก็ตั้งมาเป็น display เอาใจผู้หญิงแน่นอน ลองโทรหาดิอืมสายไม่ว่างด้วยคุยโทรศัพท์อยู่ต้องรอต้องรอสายไม่ว่าง คือตอนนี้ผมก็นั่งดูไปเรื่อยๆจะชวนโดกินอะไรจนกระทั่งรู้ว่าแถวบ้านมันมีข้าวแกงกะหรี่ gold curry เป็นข้าวแกงกะหรี่ข้าวแกงกะหรี่จานยักษ์นี่ว่าจะชวนน้องโดไปกินดูดิจะรับสายยัง ดูเสียงรอสายแบลชิบหายเลยตะกี้คุยโทรศัพท์กับใครอยู่ไม่รู้นะไม่รับแต่ตอนนี้ไม่ได้คุยแต่ไม่รับผม รับแล้ว ฮัลโหลตื่นยัง
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่นแล้วเมื่อกี้คุยกับใคร
คุยกับนี่
คุยกันนี่คือใครพี่จะชวนไปกินข้าวเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงข้าวข้าวแกงกะหรี่จานยักษ์สองกิโลไปปะ
กินคนเดียวเนี่ย
กินคนเดียวสองกิโลคนละจาน
เดี๋ยวมารับผมอ่ะ
ต้องกินอะไรมาก่อนนะเรียกน้ำย่อยแบบสร้างร่างกายให้กระเพาะมันขยายก่อนไม่ใช่ว่าอดทั้งวันแล้วมากินนะเขามีบอกอยู่ว่าถ้าจะกินจุเนี่ยต้องแบบกินวอร์มร่างกายมาก่อนนิดๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนกล้องซ้ายขวาดิ
ๆไม่มีไม่มีไม่มีสกุลไม่อยู่สกุลไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วตาดูใคร
อ๋อเมื่อกี้เหรอแมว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 มองหน้าอยู่แมวว่าไงแมวว่าไง
ไปเอาแก๊ป
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนสี่โมงครับผมฟุบ แล้วตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงร้าน Gold Curry นี่มาพร้อมเตรียมความพร้อมไงมาบ้าง
ก็ไม่กินอะไรมาเลย คือที่ไม่กินเพราะไม่ใช่อะไรนะ ก็คือผมนอน
อ่า
หลับ พี่ไปถึงแล้วก็มาปลุกผมที่บ้าน
เออคิดว่ากินถึงครึ่งไหมเอาถึงครึ่งก่อนไหม
แต่เอาจริงๆอ่ะเพื่อนเคยชวนมาแล้วว่าเห็นผมอ่ะจริงๆอะผมก็กินเยอะพอสมควรแต่ว่า
เออ มันแดกเยอะมากใช้คำว่าแดกมึงไม่กินมึงแดกเยอะมาก
อ่าอ่าประมาณนั้นเพื่อนเพื่อนที่มอนี่แหละก็เหมือนแบบมึงลองมากินดูว่าแบบมันจะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าในสิบห้านาทีถ้าเรากินหมดสองกิโลอ่ะ
อ่า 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 อ่า
มันจะฟรีถ้ากินหมดก็น่าจะอ้วกอะบอกเลย
เรามาแข่งกันว่าสิบห้าทีใครกินเยอะสุด กลัวเหรอกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัวกลัวอิ่มแหละ
จานมันมีหลายแบบมากนะให้ดูนี่มันจะมีจานแบบ S S S M L L ไซส์ที่เราจะกินคือไซส์นี้คือคนละจานเชื่อว่าถ้าเกิดเราสองคนต่อหนึ่งจานมันหมดอยู่แล้วแต่เนี่ย
ใหญ่กว่าตัวผมเนี่ย
คนละจานพี่กะเอาหมด
กะให้ผมกินอย่างอื่นบ้างเถอะ
ได้ได้ข่าวว่าจะไปไหนต่อไปเที่ยวต่อ อ้วกช่วงนี้เป็นไงโสดไหมโสดไหมมีความรักป่ะช่วงนี้มีความรักป่ะโสดโสดผมก็โสดครับ
โสดครับ
ก็คนละจานจานละสองกิโล
จานละสองกิโลครับมา
ถ้าเราจริงจังน่าจะหมด
มาจริงจังเปล่า
เอาไว้วันอื่นแล้วกัน ก็ลองดูลองดูลองดู
มามา ไปดูไปดูไป
เต็ม
Three, two, one, go! เฮียอิ่มแล้ววะ
อืมมันเยอะนะจริงๆเลย
ทำไมเห็นพวกในยูทูบเบอร์มันมันยัดเข้าไปง่ายจังวะ
กินแบบโคตรอร่อย
หืม
กินแบบโคตรอร่อยอะแบบ
อืม
มันกินได้ไงวะสิบโล
ถ้ากินได้ทันในเวลาได้ห้าหมื่นอ่ะ
สิบโลอ่ะชั่วโมง
คือตอนนี้ก็อิ่มละเริ่มอิ่มละ เจอเตะสองกิโลอยู่ที่หนึ่งนาทีห้าห้าสิบแปดวิ
ห้า แปด โคตรไว
ไอ้ห่า
สี่กิโลสี่นาที
สามสิบวิ
หกกิโลนี่อยู่ที่ สิบเอ็ดนาทีจุด สามแปด แปดกับสิบยังไม่มี
ผมว่าสองคนจานนี้ก็ยังไม่หมดอ่ะ
อืม แปด
อีกแปดนาที เริ่มรู้สึกว่าเราเข้าจานผิดป่าวะเราต้องการมากินให้หมด
อืม
ไม่เอา challenge สำเร็จ
เนาะ
แต่ครึ่งทางครับ
หมายถึงว่าเวลาเดินมาครึ่งทางแล้วเรายังกินไม่ถึงครึ่งทางเลย
ไม่ใช่ครึ่งจานนะครึ่งทางเวลา
เปลี่ยนเป็นของหวานกันเลย
คือเรื่องเหงื่อแตก
ทำไมไม่เหงื่อแตกวะ ร้อน
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่รู้เพราะอะไรมันไม่ได้ร้อนเนี่ยหนาว
คือวันนี้ต่อเลยมื้อเดียวแล้วไม่กินเลยอีกนะ แน่นมาก
เริ่มแบบ ไม่ไหวแล้วตอนแรกแม่งมั่นใจมากว่าต้องกินหมดครึ่งนึงก็ยังดีกินร้านนี้มานานแล้วเห็นมานานแล้วว่ามีสองกิโลพอมาลองจริงก็คือเชี่ยเอ้ย ไปเฮียหนึ่งนาทีครึ่ง
พี่พีทปะวะ
เฮ้ยเลยสี่สิบวิขอหน่อยเถอะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ หมดเวลา
ดูสภาพดิแบบ ไม่ไหวแล้วคิดว่าถึงครึ่งโลไหมคิดคิดว่า
คือปกติปกติผมมากินกินเยอะกว่านี้นะแต่ว่าด้วยเวลาที่มันจำกัดแล้วก็มันเป็นอย่างเดียวอ่ะเราไม่สามารถกินที่แบบยัดยัดยัดไปได้แล้ว
คือ โดมันไม่ได้ warm ด้วยไม่ได้ warm ตอนเช้าอาจจะมาดูกันว่าแต่ละคนกินไปเท่าไหร่ แต่จานก็หนักแล้วนะสองกิโลพี่น่าจะสักแปดร้อยกรัมคิดว่ากินไปกี่กิโล
ของผมคิดว่าน่าจะกินไปประมาณเจ็ดแปดร้อยกรัม
เจ็ดแปดร้อยกรัมจริงๆผมก็คิดว่าน่าจะประมาณแบบเจ็ดแปดร้อยกรัมพอๆกันไอโดกับผมเนี่ยกินเก่งนะจริงๆแต่วันนี้ยอมแพ้กลับบ้านได้ไหมกลับบ้านได้ไหม
ได้
กลับบ้านได้นะ
หนึ่งโลครึ่ง
หนึ่งโลครึ่ง ความภาคภูมิใจแม่งไม่เหลือแล้วแต่คิดว่าแปดร้อยกรัมกินไปประมาณห้าร้อยกรัม
กินไปครึ่งโล
กินไปห้าร้อยกรัม
โอ้ แบบ โลเดียวผมกินไปโลนึง
เฮ้ยทำไมโดทำไมโดนมากกว่าวะเฮ้ยเมื่อก่อนเด็กตรงจานมันดูพี่มากกว่าวะ
เฮ้ย ไม่ของผมอะผมกินแบบอย่างนี้แล้วก็หมดอันนี้ไปไงแต่พี่พี่กินแล้วพี่มายำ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 อย่างเงี้ย
อ่ะ อ๋อโดกินไปกิโลนึงผมกินไปเท่าไหร่นะห้าร้อย
สี่ร้อยกว่า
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 โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะ นี่กูมาท้าเขาแล้วเขาแม่งกินน็อกกูไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยกูคล่องว่ะ
โหชนะแทนแด
คล่องว่ะ
นเฮ้ยแต่ผมตกใจเหมือนกันนะผมกินไปกิโลนึงอะ
ไอ้โดมึงอะไม่กินผักไอ้สัตว์ผักแม่งเบาไอ้เหี้ย
เดิน เดินกลับแบบ
คือผมตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าแพ้ donut เพราะว่าดูจากจำนวนจานในรูปผมน่าจะกินเยอะกว่ากิโลครับอันนี้เหลือเท่าไหร่
โลครึ่ง
โลครึ่งอันนี้เหลือโลเดียวครับผมโอ้โห มึงเชื่อ กูเชื่อแล้วกูยอมดีกว่าสรุปวันนี้ผมรู้สึกว่าผมพ่ายแพ้แบบหมดรูปตอนแรกคิดว่าจะนำด้วยซ้ำทำไมกูแพ้มึงวะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะกินไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแต่ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวจริงมันมันมันเยอะจริง
ไม่ไหว ไม่ได้เตรียมพร้อมพุงแบบเต็มมากกำลังนั่งดูคนอื่นเขากินกินไปได้ยังไงวะกระเพาะเป็นกอซิลล่าหรือไงวะงุบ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 แล้วเรานี่กลายเป็นแบบว่าเหมือนเด็กน่ารักอะจิบน้ำชากระมุกกระมิบนิดๆหน่อยๆตัดไปแม่งกอซิลล่าเขมือบตึกอีนะเฮ้ยกูว่ากูต้องแก้มือว่ะ
แก้ว อู้
เฮ้ยตอนแรกดูจากภาพรวมผมว่าผมจำโดนนะสัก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 ร้อยกรัมอะสักร้อยสักร้อยสองร้อยกรัมอะ
ยืนยันด้วยน้ำหนักครับผม
เออคือผมอาจจะแบบโอ้อิ่มชิบหายเลยพูดตรงๆแบบ
แต่อิ่มจะอิ่มมาก
อิ่มมากครับก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับแล้วอยากให้ไปทำ challenge บอกเม้นต์ข้างใต้คลิปได้เลยผมก็จะหาพวกแบบแขกรับเชิญมาทรมานเล่นแบบวันนี้
คราวหน้าไม่ต้องเชิญมาอีกนะ
<laughs> ทำไม
ต้องไปรับถึงบ้านด้วย
แล้วเจอกันนะครับใน bybankchannel ครับผม
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches.
ไม่ไหวว่ะรู้สึก จะอ้วก
กลับไปก็ต้องนอนก่อนเลยนะทุกคน
แล้วเจอกันนะครับ
เจอกันครับ bybank Channel